สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็จะมาพูดถึงการทำคลิป การทำช่อง YouTube ของผมเองนะฮะ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผมต้องออกมาพูดเพราะอะไรนะฮะ ผมขอบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ผมทำช่อง YouTube มาผมเริ่มทำตั้งแต่ปลายปี 2017 นะฮะ ถึงตอนนี้ก็เกือบ3 ปีแล้วเนาะ แต่ยังไม่มีคลิปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มีประมาณ 60 กว่าคลิปนะฮะตอนแรกๆผมทำอ่ะผมอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะ ตอนที่ผมอยู่ประเทศไทยเนี่ยผมลงประมาณ 10 กว่าคลิป แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะฮะ กลับมาอยู่ที่รัฐฉานประเทศพม่านะฮะ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยว่าที่พม่าเนี่ย ไม่มีสิทธิ์การสร้างรายได้นะฮะของประเทศพม่านะฮะผมขอไป <laughs> อาจจะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมยังไม่เก่งเท่าไหร่ ก็นี้เลยนะฮะเหตุผลที่ผมยังลงคลิปอยู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะ หนึ่งเลยผมอยากทำด้วยส่วนตัวเองผมก็อยากดังกับเขามั่งนั่นแหละ ผมไม่ได้ทำเพื่อเงินหรือมาทำ เป็นอาชีพนะ เพราะว่ามัน ไม่มีสิทธิ์การสร้างรายได้อยู่แล้วนะที่พม่านะฮะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้นะฮะที่คือจริงๆคือ มีเพื่อนๆใน Facebook นะฮะก็หลายๆคนอยู่ถามกันมาว่า ผมทำคลิปผมลง Facebook ด้วยแล้วก็ YouTube ด้วยไง คลิปไม่ชัดเลยคลิปเบลอหรือ มันแบบ คลิปไม่ชัดมั่งอะไรมั่งนะฮะ จริงๆแล้วผมยอมรับนะว่าใน Facebook อ่ะมันไม่ชัดอยู่แล้วนะฮะไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว แต่ ใน YouTube อ่ะจะชัดกว่านิดนึง ถ้าเป็นไฟของเราไฟต้นฉบับของเราเองนะก็ใน YouTube อ่ะค่อนข้างจะชัดกว่า เล่าให้ฟังว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่ผมมาทำคลิปนะ หนึ่ง ขาตั้งกล้องที่ผมตั้งอยู่ตอนนี้นะฮะขาตั้งกล้อง แล้วก็ สองโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้ถ่ายอยู่เนี่ย ผมใช้มือถือยี่ห้อ Samsung J7 เวอร์ชัน2016 นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเป็นมือถือที่รุ่นที่เก่ามากนะฮะ ซึ่งกล้องก็อาจจะใช้ได้อยู่ถ้าตอนใหม่ๆตอนซื้อมา มันก็อาจจะชัดอยู่ ระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้มันเก่าแล้วนะผมใช้อันนี้มาประมาณก็เกือบ5 ปีแล้วนะฮะ4 ปีหรือ5 ปีประมาณนี้แหละ ผมก็อยากเปลี่ยนบ้างแหละ ผมจะอยากซื้อมือถือใหม่บ้างแหละ แต่มัน ผมก็บอกเลยกันว่าอยู่ที่นี่เนี่ย อยู่ที่รัฐฉานเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วผมไม่ใช่คน ชนชั้นสูงชนชั้นกลางนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย ชนชั้นต่ำเลย <laughs> ชนชั้นต่ำเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่า รายได้ของผมเนี่ยก็ไม่เกิน 7,000 จัดต่อวันเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีทุกวันด้วยมันมีเงินเก็บด้วยต้องดูแลทั้งครอบครัวคือผมคนเดียวไง ผมไม่มีเงินเก็บอะไรไง ถ้าอยากจะซื้อมือถือสักเครื่องอ่ะผมต้องเก็บตังค์ก็เป็นปีๆอ่ะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะฮะ อันนี้ ผมก็ใช้เท่าที่มีนี่แหละ ก็มีอะไรมากนะ ก็ ถ้าใครอยากทำ YouTube ก็อย่าไปเอาเป็นข้ออ้างกันนะฮะเรื่องของอุปกรณ์ฮะ <laughs> จริงๆที่ผมทำเนี่ยผมทำลงไปผมไม่ได้กดดันอะไรผมมีความสุขไงผมก็ส่วนหนึ่งผมอยากจะหัดพูดภาษาไทยให้ชัดขึ้นด้วยแล้วก็ มีพื้นที่แสดงในพื้นที่ของโซเชียลในสมัยนี้เพราะว่าก็มีโซเชียลของตัวเองกันทั้งนั้นเนาะ ก็ไม่มี ก็เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ผมก็แค่มา เล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะวันนี้ผมก็มาตอบคำถาม เพื่อนๆใน Facebook นะฮะก็สุดท้ายก็ผมขอสุดท้ายก็ผมขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะก็เพื่อเป็น <laughs> กำลังใจกับผมเนาะเพราะผมทำคลิปมานานมากนะฮะ โอเค ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเราก็ได้เหมือนกันนะฮะติดต่อเข้าไปใน Facebook ที่ผมเข้าไปดูหน้าช่องก็ได้นะฮะอยากจะสนับสนุนเราอยากให้ช่องเรามีอะไร ใหม่ๆปิ๊งๆปังๆขึ้นมาก็แล้วแต่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ เนาะ ขอให้สู้ๆเต็มที่ทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรพูดแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ เบื้องหลังการถ่ายทำ
ผมจะทำคลิปจริงๆจังๆแล้วนะฮะ <laughs> พูดกันนะ ก็อย่างที่กล่าวไปนะฮะการ